ผู้เข้าประกวดหมายเลข1สัดส่วน 24 35 และ 9 นิ้ว
อะไร9 นิ้วคะ เอว โอเคค่ะ
นะคะ ตอนนี้เราเป็นกรรมการกำลังหญิงนะคะทางออกไม่ได้
ปรบมือให้กับหมายเลข1เลยค่ะ
หมายเลข2ไปเลยนะคะหมายเลข2เลยค่ะ
เชิญน้องอุ้มค่ะ
เชิญค่ะ
หมายเลข2นะคะ
อำเภอกุมภาวาปีจังหวัดอุดรธานี เทศบาลเมืองกุมภาวาปีนะคะเพราะมีลิงเยอะค่ะเลยส่งเข้าประกวดสัดส่วน 24 34 สะโพก 23 และก็ลงท้ายด้วย 3.5 นิ้วค่ะ ปรบมือค่ะ เอเอเป็นอะไรคะบอกไปเลย เชิญ
เชิญหมายเลข3ค่ะมาในชุดเสื้อเขียว
มา มาด้วยความมั่นใจนะคะ คนนี้นะคะ
กระโหลกทองยโสธรส่งเข้าประกวดค่ะ
อะไรนะคะ
กระโหลกทอง
โลงทองยโสธรส่งเข้าประกวดค่ะเธอเคยได้รางวัลมาหลายรางวัลและพระนางงามกระโหลกสวยค่ะ สวยมากค่ะ
สวยมากค่ะ
คือเรื่องสีเขียวเน้นหนักไปที่ช่วงล่างนะคะ
หมายเลข4ค่ะมาในชุดแสกสั้น
โพนทองพัฒนาวิทยานะคะส่งเข้าประกวดนะคะ
ร่วมกับรถไถนาคูโบต้าส่งเข้าประกวดค่ะ
หรือว่าดิฉันเรียกควยอีกนะคะ สวยมากใจมีการสลัดบอลนิดนึงค่ะ อ้าวสวยปรบมือให้เธอหน่อยค่ะ
ต่อไปเชิญหมายเลข5เลยค่ะ
มาในชุดเสื้อชายทะเลสั้นนะคะ แต่รู้สึกว่าด้านหลังจะลายไปนิดนึงนะคะ อย่าไปใกล้อย่าไปใกล้ค่ะเดี๋ยวฟันจะสักก็ตีกรรมการนะคะ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
เด็กค่ะ
Very big นะคะมาในชุดที่สวยงามมาก
สะดุดเธอนิดนึงหมายเลข6ค่ะ
มาในชุดทหารสาวค่ะ โบกมือค่ะโบกมือแต่ก่อนเธอเคยประจำอยู่ที่กองพันร้อยเอกค่ะที่ทหารตั้งกองพัน เธอก็เลยรักเสื้อเขามาใส่นะคะ
นี่เป็นรอบแรกเท่านั้นนะคะที่ท่านผู้ชมได้ตัดสินกัน ท่านผู้ชมทางบ้านสามารถตัดสินได้นะคะเพียงทุกคนหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาค่ะ หยิบโทร